สวัสดีครับทุกคนพบกับไอดี้แคบไข
ปิดศพชั่วคราวเปิดบำเพ็ญกุศล
หรือแคบไขไอดี้นะครับผมวันนี้ผมมา
ร้อยวันและ ยื่นเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพ
ตั้งร้าน ขายนะครับผมไม่ได้มาแจกโรงทานนะครับ
ดังนั้นจึงมีผู้มีจิตศรัทธายื่นความจำนงเป็นเจ้าภาพเครื่อง
<laughs> ตั้งร้านขาย นี่ครับแคบไขไอดี้นะครับผมตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ไตร ไตรทาน วัตถุทาน
นะครับเหมาะๆนะครับผม
ผ้าไตรบางสกุล
อาจจะโซมาเจ้าหน่อยอาจจะมีไข่ติดเล็กน้อยนะครับผมแคบไข่ของจริงต้องมีไข่แบบนี้นะครับผมแคบไข่ <laughs> อ่าแต่แตงเหมาะนะครับผม
ตามโดยตามลำดับ จนมาถึงพระราชทานเพลิงศพ พระครูชัยมงคลรัตน์ ในวันที่ ยี่สิบสามธันวาคมถึงยี่สิบแปด
อันนี้มันก้นตะแกรงมันมีไข่ติดหน่อยนะครับ
ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แล้วก็เดี๋ยวเอาพลังงานแสงอาทิตย์เข้าอุ่นนะครับผม
ณ เมรุชั่วคราว
ตะวัน
โรงเรียนเก่าบ้านสมงาย
นี่บรรยากาศนะ ตะวันเมฆลับไปได้เดี๋ยวผมเพิ่งมันโดนแดด โอ้แก่โบสถ์ห่มเนี่ยนะครับตะกี้ฮ้อนไปฮ้อนบอด
ขอ
อันนี้แคบนะครับผมเหมาะขนาดนะแคบ
ขอตั้งจิตอธิษฐานให้ดวงวิญญาณของ
อันนี้แปลงไปถุง
พระครูสุชัยมงคลรัตน์
อีล่วงหรือว่าเศษย่อยนี่
จงได้รับทราบ
ถุงละแซวบาทละอันนะครับผมสามถุงห้าสิบผมก็ขาย
และมาปัตตานุโนทนาทาน
ห้าอี
ในการบำเพ็ญบุญ
สามถุงสามสิบสองถุงห้าสิบ
อุทิศผลบุญนี้
เหมาะๆใหม่ๆนะครับผม
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วนี้ เพื่ออุทิศถวาย
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะครับผม
ผลบุญให้พระครูได้รับและเสวยทิพย์สมบัติ
อ่ะอันนี้ถุงใหญ่แหมหน่อยก็ถุงห้าสิบนะครับผม
ในสัมปรายภพนี้ด้วยเทอญ
อ่ะอันนี้ง่ายไข่ให้มันโดนแดดเดี๋ยวให้มันไหม้ก่อน ไข่แต่กินกรอบๆนะแล้วมันก้น ก้นกุยมันเป็นน้ำมันหน่อยอันนี้มัวฮ้อนหมอฮ้อนนะครับ
รูปังศิลติ
ถุงปอมัวเนี่ยถุงห้าสิบนะครับไส้
มัตตานัง
ถ้าถุงใหญ่นี่ถุงร้อยนะครับผมนะ
นามโคตัง นาชิรติ
เนี่ย แบ่งไว้ฮะเดี๋ยวเผื่อเปิ้นขี้ค้านเลือกห้อง
ร่างกายสังขาร
อ่ะอันนี้
เหิงกลางก็บอย
โฆษณาร้าน เรียบร้อยอันนั้นคนขาย
สิ้นสร้างโดย
ตลาดนี่ปิดบอกไฟหมดเลยนะครับผม
ความอนิจจัง
อันนี้ลานจอดรถ
น้ำและโคตรเชื้อ
นะครับ
มวลมนุษย์สัง
วันนี้ผมอยู่ที่อ่า
สถิตอยู่ยัง
อะไรอย่างก็ เมืองงาย
โลกาในล่าง
อำเภอเชียงดาวนะครับผม
บทสิ้นบทศูนย์
นะครับ ศพท่านพระครูนะ
บุญคุณยื่นหน้า
โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายให้รับชม
ทุกทิวาวันมากมือ
ที่ ภายในงานต่อนะครับผมทุกท่าน
ไปไม่กลับ หลับไม่คืน
ขอบคุณครับ
พื้น